รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่กันที่จังหวัดตราดครับ และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บริเวณเกาะช้าง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดื่มด่ำกับธรรมชาติทางเกาะช้างเลี้ยวซ้าย แล้วก็พาไปท่องเที่ยวที่บริเวณเกาะช้างเลี้ยวขวานะครับ จะเป็นอย่างไรกันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปปักหมุดเที่ยว ปักหมุดกิน ปักหมุดที่พักกันครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณวัดสลักเพชรและตอนนี้ผมยืนอยู่กับนายกจักริดสลักเพชรครับสวัสดีครับหรือว่าท่านนายกแจ้นะครับวันนี้ก่อนที่จะพาเที่ยวนะครับผมขออนุญาตเรียกท่านนายกแจ้ก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับถ้าเกิดมาที่วัดแห่งนี้นะครับผมก็อยากทราบเนาะก่อนที่จะเที่ยวนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม ครับ
ในพื้นที่ของเกาะช้างแห่งนี้นะครับให้ท่านนายกได้พูดถึงเรื่องราวของวัดแห่งนี้หน่อยครับ
ครับ ครับอันนี้คือวัดสลักเพชรนะครับเป็นวัดเก่าแก่ สร้างมาตั้งแต่สมัยร.4ต่อด้วยร.5นะครับสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2449 ก็100
อืมครับ
กว่าปีแล้ว120 กว่าปีที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่เวลาถ้ามาเกาะช้างเลี้ยวซ้ายมา
ครับ ครับ
สุดทางก็จะเจอกับวัดสลักเพชรก่อนนะครับก็
อืม ครับ
มากราบไหว้กันเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่อื่นนะครับครับ
ครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันเลยครับ
ครับ ครับความพิเศษของโบสถ์นี้นะครับจะมีภาพเขียนสี
อืม
ในเรื่องของชาดกแล้วก็พุทธประวัตินะครับแต่ว่าถ้าหลังองค์พระประธานเนี่ยจะเป็นปูนปั้น
ครับ อืม อืม
เป็นนูนต่ำนะฮะ
ครับ
จะมีความพิเศษแล้วก็สวยงามนะครับ
อืม คือมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนใครครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมหลังจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันต่อครับไปกันเลยครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรวัดคู่บ้านคู่เมืองแห่งนี้แล้วนะครับท่านนายกแจ้ฮะจะพาผมไปปักหมุดเที่ยวที่ไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราออกจากวัดสลักเพชรนะครับก็เดินทางอีกประมาณ500เมตร
ครับ
ไปที่สะพานป่าชายเลนบ้านนาในหรือสะพานแดง
ครับ
นะครับเป็นสะพานสีแดงสะพานไม้นะครับที่อยู่ในป่าชายเลน
ครับ โอ้โหพูดขนาดนี้แล้วพร้อมแล้วนะครับ
นะครับ เดี๋ยวไปชมกัน
เดี๋ยวไปชมกันไปกันเลยครับ
ครับ
ถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวที่เนี่ยได้สัมผัสเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ครับ ด้านนี้เขาเรียกเกาะช้างเลี้ยวซ้ายหรือตำบลเกาะช้างใต้นะครับฝั่งซ้ายของเกาะ เป็นแหล่งเที่ยวชมธรรมชาติ
อืม
นะครับแล้วก็ เป็นคนในท้องถิ่นประมาณ 90% เราก็ยังดำรงวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้นะครับจุดขายของเราเช่นสะพานแดงชมป่าชายเลนนะครับเดินไปกับ1กิโลเมตรนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีแหล่งชมนกเงือกอีก
ครับหลังจากที่ท่านนายกแจ้ได้พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านครับไปชมความสวยงามบริเวณสะพานแดงธรรมชาติป่ากงกลางแห่งนี้นะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ครับ เชิญได้เลยครับ
โอ้โหและตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับท่านนายกสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นจุดไฮไลท์ตรงจุดสะพานแดงแห่งนี้นะฮะก็อยากให้ท่านนายกได้พูดหน่อยว่าตรงนี้เป็นจุดยังไงบ้าง
ครับ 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 ตรงนี้เป็นทุ่งโปรงแดงหรือบางคนบางจุดบางที่เขาเรียกว่าโปรงทอง
ครับ โอ
นะครับเนื่อง้จากสีของมันจะเป็นสีเหลือง
ครับผม
อันนี้เหมาะสำหรับที่เราจะมาเที่ยวชมช่วงเช้านะครับ 8 โมง 9 โมงแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับสีมันจะสวยมาก
อ่า ครับ ครับ อืม เอาแล้วครับ
แล้วก็หลังฝนตกมันก็จะมีหมอกลง
โอ้โหท่านนายกพูดแบบนี้แล้วต้องมาเที่ยวกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปจุดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าจุดปากอ่าวตรงนี้ต้องห้ามพลาดครับไปกันเลยครับ
นะครับ <laughs> ครับ ครับ ฮะ ฮะ
มาบริเวณก้นอ่าวสลักเพชรตรงนี้แล้วโหสดชื่นมากเลยครับท่านนายกแจ้
หายใจโล่ง
นะครับเดี๋ยวเชิญท่านนายกด้านนี้นะครับท่านนายกโอ้โหบริเวณตรงนี้มีความเป็นธรรมชาติและสดชื่นมากนะครับใครได้มาตรงนี้ก็แบบว่าสูดบรรยากาศเข้าปอดอย่างสบายๆเลยตรงนี้เป็นไงบ้างครับท่านนายก
<laughs> ครับ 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 ตรงนี้เป็นก้นอ่าวสลักเพชรนะฮะมันจะเชื่อม2หมู่บ้านก็คือหมู่บ้าน3หมู่บ้านนะสลักเพชรสลักเพชรเหนือกับหมู่บ้านเจ๊กแบ้นะครับใช้อ่าวร่วมกัน
ครับ อืม ครับ อืม ฮะ
นะฮะแล้วก็เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติด้วยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำด้วย
ครับ
นะครับ
นะฮะที่ผมมองไปไกลๆตรงนู้นโอ้โหสวยงามมาก
แล้วเราก็จะเห็นหมู่เกาะอยู่ด้านหน้านะครับ
เรียกได้ว่าเป็น unseen ที่เกาะช้างอีกหนึ่งแห่งเลยทีเดียวละครับสำหรับคนที่รักธรรมชาติก็แวะมาสูดอากาศดีๆถ่ายรูปสวยๆเดินชมธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์พบกับวิวที่เปิดโล่งแบบ 360 องศา หากใครที่มาเที่ยวก็อยากจะให้ลองแวะที่นี่เพราะเป็นอีกจุดเช็คอินที่มีความสวยงามและใกล้ชิดกับธรรมชาติ มากๆเลยทีเดียวล่ะครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อด้านเกาะช้างเลี้ยวขวาไปชมความสวยงามของพื้นที่และอาหารเมนูเด็ดๆที่อยากจะนำเสนอจะเป็นอะไรต้องติดตามชมกันต่อเลยนะครับ
เรามาปักหมุดกินที่สงัดคาเฟ่ครับกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับวันนี้นะครับเมนูสงัดสงัดเมนูเด็ดๆเขาบอกเลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดปูและตอนนี้นะครับเราก็จะไปพูดคุยกับพี่หลิมกันนะครับว่าเมนูอาหารที่อร่อยๆที่นี่เขามีอะไรกันบ้างครับไปกันเลยครับ และตอนนี้ผมอยู่กับพี่ออสที่สงัดคาเฟ่ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ โอ้โหพี่ออสนะฮะอย่างด้านหน้าที่ผมเห็นนี่น่าทานมากจริงๆ
อ๋อก็เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวผัด
อืม
นะครับก๋วยเตี๋ยวผัด ปูกุ้งกั้งเป็นสูตรโบราณ
ครับ
นะครับซึ่งก๋วยเตี๋ยวผัดเนี่ยฮะก็จะเป็นเมนูที่นิยมทานกันในภาคตะวันออก
อ
และเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะจันทบุรีและตราด
ืม ครับ
ส่วน วิธีการทำหรือว่า
อืม
วัตถุดิบนะก็อาจจะมีการแตกต่างกันบ้างตามสภาพพื้นที่รสชาติก็จะแตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ อืมอย่างรสชาตินี่มันเป็นยังไงบ้างอะครับพี่ออส
ใช่ครับ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวผัดปูเนี่ย
ครับ
มันจะกลมกล่อม
อื้อฮ
และอีกอืย่างหนึ่งก็คือว่า
อ
ก๋วยเตี๋ยวผัดปูเนี่ย
ครับ
มันจะต่างกับผัดไทย
อา
นะผัดไทยเนี่ย คือเขาจะกิน ช่วงที่ผัดใหม่ๆ
ครับ
นะครับร้อนๆนะครับแต่ก๋วยเตี๋ยวผัดปูเนี่ยเขาจะนิยมกินตอนที่มันเย็น
ครับ ฮะ ทำไมอะครับพี่ออส
อ๋อครับก็ลักษณะก็คือว่า เนื่องจากว่าการผัดเนี่ยฮะเส้นเนี่ยมันจะต้องให้มันค่อยๆระบายความร้อนออก
อืม อื
นะครับระบายความร้อนออกแล้วก็จะทำให้
มฮะ
เส้นไม่เหนียวติดกัน
อืม
นะครับ
ตรงนี้เป็นอะไรอะครับน้ำอะไรครับพี่ออส
ครับ อ๋ออันนี้เป็น เมนูชามะปี๊ดซึ่งเป็นเมนู signature ของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราจะใช้มะปี๊ดเนี่ยซึ่งมีความเปรี้ยวความหอม
ครับ อืม
มาผสมกับชานะครับซึ่งเราคัดพิเศษมา
ครับ อืม
มันก็จะกลมกล่อมลงตัวอร่อยแล้วก็ได้เรื่องกับสุขภาพด้วย
โอ้โฮนะฮะ
นะครับ นะ
อย่างเมนูถัดไปนี่นะครับผมเห็นอยู่ด้านขวามือนะครับตรงนี้ให้พี่ออสแนะนำหน่อยครับ
อ๋อครับอันนี้ก็จะเป็น กาแฟ
อืม
ชื่อว่ากาแฟสดสง่า
กาแฟสดสง่าด
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เราก็จะมีคือกาแฟเนี่ยที่ร้านเนี่ยจะคัดสรรกาแฟ
อืม ครับ
สูตรพิเศษ
อืม
ซึ่งเขาได้รับรางวัลในการประกวด
อืม ครับ
นานาชาติมาแล้ว
ครับ
มาเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งของเราที่ใช้ในการผลิตกาแฟ
อืม
จะได้รสชาติที่กลมกล่อม
อืม
หวานหอม
อื้อฮือ
นะครับสดชื่นนะครับแล้วก็เราก็จะมี
ครับ
ท็อปปิ้ง
โอ้โฮโรยหน้า
เอาไปด้วยใช่ครับ
นะครับสมแล้วที่ชื่อว่ากาแฟสง่านี
ครับผมนะครั่บ
นะฮะแล้วก็ด้านหน้านี้ตรงนี้นะครับเห็นมีมะม่วงด้วยตรงนี้อยากจะให้พี่ออสแนะนำหน่อยนะฮะ
อ๋อ ครับอันนี้ก็เป็น signature อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยได้ทาน
ครับ อืม
นะครับ อันนี้จะเป็นเมนู มะม่วงน้ำพริกเกลือปั่น
ครับ
นะครับครับใช่ครับ
อ๋อเนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่บอกอะครับคือบางคนก็จะถามว่าเอ๊ะสง่านี่มันเป็นชื่อคนหรือเปล่านะครับจริงๆมันเป็น
ครับ อืม ครับ
ภาษาที่ใช้ของตราดนะครับหมายถึงว่า
อืม
ดีที่สุดมากที่สุดนะครับเลิศที่สุดอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ครับ ครับเอาละครับพี่ออสผมอยากจะลองชิมนะฮะก๋วยเตี๋ยวผัดปูผัดกุ้งผัดกั้งแล้วก็แบบว่าน้ำมะปี๊ดนี่อื้อฮือน่าทานมากๆน่าทานทุกอย่างเลยครับ
อืม ครับ
แหม่เดี๋ยวผมลองทาน
ครับได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวผัดนี่นะครับผัดกั้งนะครับ
อ่า
ตักได้เลยนะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ออสมากๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ได้พาผมมาที่สงัดคาเฟ่แล้วได้มารังสรรค์เมนูสุดอร่อยแบบบอกเลยว่าสง่าจริงๆครับเอาละครับท่านผู้ชมหลังจากตรงนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปปักหมุดพักกันที่ไหนนั้นนะครับต้องติดตามชมกันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเมนูที่รังสรรค์อยู่ตรงนี้นะฮะที่พี่หลิมนะครับได้รังสรรค์มากับพี่ออสนะฮะผมจะขออนุญาตท่านผู้ชมทานให้หมดก่อนนะครับ
อย่าลืมมาที่สงัดคาเฟ่นะคะ สงัดคาเฟ่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเช็คอินที่เกาะช้างค่ะ
เกาะช้างเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่2แห่งนะครับ ทางด้านเกาะช้างเลี้ยวซ้ายกับเกาะช้างเลี้ยวขวานะทางด้านเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของโฮมสเตย์นะครับโฮมสเตย์เกาะช้างเลี้ยวซ้ายก็น่าพักนะฮะ โดยเฉพาะ จุดขายของเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเนี่ยหนึ่งที่พักราคาถูกครับแล้วก็อาหารทะเลสดครับช่วงนี้ก็คืออยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปทางเกาะช้างเลี้ยวซ้ายในขณะเดียวกันเกาะช้างเลี้ยวขวาก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเที่ยวได้ทุกหาดนะครับช่วงนี้อาหารทะเลเราสดมากครับเพิ่มขึ้นจากทะเลรอบๆบริเวณแหล่งท่องเที่ยวของเรานี่แหละครับเชิญครับเชิญครับอาหารไม่แพงครับ
สวัสดีครับโอ้โหท่านผู้ชมและตอนนี้เรามาปักหมุดพักกันที่
สวัสดีค่ะ
Mac Resort แห่งนี้นะครับและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับผู้จัดการของ Mac Resort ก็คือพี่ควางครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเข้ามาที่นี่นะครับบรรยากาศคือร่มรื่นเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวจริงๆนะครับหลังจากที่ผม
ค่ะ
ขับรถมาจากเกาะช้างเลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้ใจกลางเมืองตรงนี้เลยอยากให้พี่ควางได้แนะนำรีสอร์ทแห่งนี้หน่อยนะครับว่าตกแต่งสไตล์ไหนยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับ Max Resort ของเรานะคะก็เป็นการตกแต่งสไตล์ไทยโมเดิร์นค่ะเพราะว่าลูกค้าที่เข้าพักส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติเนาะเราก็อยากให้คงความเอกลักษณ์ความเป็นไทยโดยการใช้ไม้ใช้โทนสีให้เป็นโทนสีน้ำตาลให้เหมาะกับ
ครับ อืม ครับ อา
ความเป็นไทยของเราค่ะ
ครับผมแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่เนี่ยครับสำหรับเรื่องของการเข้าพักแล้วในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆมีเสริมยังไงบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับอย่างของเรานะคะก็จะมีกิจกรรมนำเที่ยวต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำดูปะการังค่ะนั่งช้างนะคะเที่ยวชมน้ำตกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมแล้วถ้าเกิดในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนะครับในช่วงไหนถึงจะเหมาะอะครับผม
ถ้าถามว่าสวยที่สุดจริงๆก็ต้องเป็นช่วงมกราธันวามกรากุมภามีนาเมษาอันนี้ถือว่าเป็นช่วง
อา
high season ของเราเลยค่ะ
โอ้โฮ
ทะเลสวยมากค่ะ
ครับก็ถือว่า ก็มาเที่ยวในช่วงของ High Season นะครับก็จะได้บรรยากาศที่สวยงามนะฮะ
ใช่ ใช่
ครับผมเนี่ยก็ถือว่านะฮะถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆเดี๋ยวจะให้พี่ควางเนี่ยเนาะพาไปตามห้องต่างๆเนาะว่ามีห้องอย่างไหนบ้างแล้วก็อยากจะพักผ่อนหย่อนใจก่อนที่เราจะไปเช็คอินกันนะครับเดี๋ยวให้พี่ควางพาไปแต่ละห้องก่อนนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ครับ เดินมากันที่ห้องแรกนะครับผมอยากจะเข้าไปสัมผัสนะครับความสวยงามแล้วก็เป็นอย่างไรกันบ้าง เข้าไปเลยดีกว่าครับ
เชิญเลยค่ะ อ่า
โอ้โหพี่กวางสวยงามและกว้างขวางมากๆครับกับห้องนี้ก็อยากจะให้พี่กวางนะครับได้แนะนำหน่อยนะครับว่าห้องนี้ชื่อว่าอะไรและเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องพักที่ชื่อว่า Grand Building Sea View ค่ะความพิเศษก็นี่เลยค่ะ
ครับ
Sea View เนาะแล้วก็เป็นห้องที่ติดสระว่ายน้ำค่ะ
โอ้โห ครับผมแล้วรูปแบบการตกแต่งนี่ตรงนี้
ก็ยังเน้นเป็นไทยโมเดิร์นอยู่นะคะก็คือยังใช้เป็นการตกแต่งสไตล์ไทยเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ที่ผมเห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะเห็นผ้าขาวม้าที่อยู่บนเตียงแม่
ใช่ใช่ค่ะ
ก็อยากนอนแบบสบายๆเลยนะครับและที่ผมเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้ขอเปิดดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โห สวยงามมากๆนะฮะ ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็จะเป็นติดสระว่ายน้ำค่ะแล้วก็ยังมีวิวทะเลอีกด้วยค่ะ
โอ้โหสำหรับท่านผู้ชมที่มาพักที่นี่นะฮะมาพักห้องนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆติดริมสระน้ำติดริมทะเลนะฮะแล้วก็ติดร้านอาหารที่นี่ห้องนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะรวมอาหารเช้าสำหรับ2ท่านนะคะ
โอ้โหไม่แพงจริงๆท่านผู้ชมเอานะครับผมอยากจะไปชมห้องต่อไปนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะจะสวยงามแบบนี้ไหมแม่ออกไปกันเลยดีกว่า
ค่ะ <chuckles> โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ
มากันที่ห้องนี้กันบ้างครับพี่กวางโอ้โห แบบว่าน่าพักผ่อนหย่อนใจอีกแล้วนะห้องนี้เป็นอย่างไรบ้างครับพี่กวาง
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้อง Standard Superior ค่ะก็คือจะเป็นห้องสำหรับ
ครับ
2-3 ท่านค่ะเหมาะสำหรับทั้งคู่รักและก็ครอบครัวที่ต้องการพักผ่อน
ครับผมนะฮะก็สามารถแบบเข้ามาสัมผัสนะฮะไม่ว่าจะเป็นคู่รักครอบครัวนะฮะหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆนักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะมาเที่ยวที่นี่นะฮะก็มาพักกันได้นะฮะแล้วภายในเขาเรียกว่าแม็กรีสอร์ทแห่งเนี้ยครับมีกี่โซนยังไงบ้างอะครับพี่กวาง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับของเรานะคะก็จะมี2โซนเป็นหลักๆนะคะก็คือจะมีโซนที่ติดสระนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกโซนนึงจะเป็นห้องโซน Superior ค่ะคือห้องไม่ได้ Sea View แต่ก็คืออยู่ใน โซนเดียวกันเขาเรียกว่าอะไรเดิน19ถึงทะเลเหมือนกันค่ะ
ก็ถือว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆเลยที่แม็กรีสอร์ทหรือว่าเกาะช้างแห่งนี้นะครับก็ได้สัมผัสบรรยากาศแต่ละห้องคือมีความแตกต่างแต่ว่าลงตัวอย่างที่สุดนะครับแล้วก็น่าพักผ่อนหย่อนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะหลังจากที่พูดคุยกับพี่กวางแล้วนะครับผมก็อยากจะเช็คอินพักผ่อนกายพักผ่อนใจแล้วก็นอนสบายๆที่แม็กรีสอร์ทแห่งนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คอินกันก่อนนะครับ
แน่นอนค่ะ ค่ะ
โอ้โหหลังจากที่พี่กวางนะครับได้พาชมบรรยากาศห้องพักภายในแม็กรีสอร์ทแห่งนี้กันแล้วนะครับผมก็อยากจะทราบนะครับว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวกันที่นี่ส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่ไหนยังไงบ้างอะครับ
อาค่ะอย่างของเรานะคะประมาณ 80%เลยค่ะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะเป็นทางโซนยุโรปซะส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ละครอบครัวเนี่ยก็อยู่กันแบบนานเลยค่ะ1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์1เดือนเป็นต้นไปเลย
โอ้โห สะดวกครบครันจริงๆนะครับกับบรรยากาศชิลๆที่นี่นะครับก็อยากจะให้พี่กวางนะครับได้ฝาก แม็กรีสอร์ทแห่งนี้หน่อยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่นี่สามารถติดต่อได้ยังไงได้บ้างครับ
ได้ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook Fanpage ของเราเลยค่ะ Mac Resort Hotel เกาะช้างนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0818646463 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการโปรโมชั่นพิเศษหรือกิจกรรมต่างๆของเรานะคะทักที่ Facebook Inbox ของเราได้เลยค่ะ
ครับผมพี่กวางพูดขนาดนี้แล้วนะครับผมก็อยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับกับริมชายหาดชิลๆที่แม็กรีสอร์ทแห่งนี้แล้วนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่กวางมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับหลังจากที่ผมไปปักหมุดเที่ยวปักหมุดกินและจะมาปักหมุดที่พักแห่งนี้ครับกับแม็กรีสอร์ทแห่งนี้นะครับพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมต้องขอไปพักผ่อนหย่อนใจกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้รายการปักหมุด
ขอบคุณค่ะ
Travel ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ